เดี๋ยวจะไป say cheese นะ เดี๋ยวมองแม่สิมองแม่สิคะ เจ look at me ถอยไป move on back ถอย อ่ะ look at me เจ อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ อืม
เหมือน <laughs> กินหิมะเหรอ อ่ะไก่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 เต้นเลยเต้นเลยลุกขึ้นมาเต้น ลุกขึ้นมาเต้นนี่เหรอไก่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  ผัดกะหล่ำ กะหล่ำผัดเออเขาเรียกอะไรนะหมูหมูผัดกะหล่ำใส่ซอสมิโซะเผ็ดนะ spicy อะไรปะ
ออกหวานๆนิดนึง ก็อร่อยดี หวานหวานเผ็ดเผ็ด
อันนี้ชื่อเมนูอะไรนะ
ไม่รู้
ไม่เผ็ดเหรอ นึกว่าเผ็ดนึกว่าเผ็ดซะอีก
อืมก็นึกว่าจะเผ็ด แต่เขามีรูปพริก
角栗の酢の担々麺です。
ต่างๆพริกมาเต็มจริง
อ๋อของเธอคือ vegetable top hot soup noodle ส่วนของเขาจะชื่อว่าอันนี้ชื่อว่า pork black top dan dan soup noodle อันนี้ออกหวานนิดๆแต่ก็อร่อยผัดเหมือน ผัดกะหล่ำไทยนี่แหละแต่หวานนิดนึงเผ็ดนิดๆแต่อร่อยเลยใช้ได้ อันนี้ก็อร่อยดี มันไม่ได้เป็นหม่าล่า แต่ภาพรวมก็อร่อยเช่นกัน เผ็ดนิดหน่อย อันนู้นนะเป็นไง
ไม่มีความเผ็ดเลย
ไม่มีเผ็ดเลย
อืม
แต่ในนั้นเขียนเผ็ดสองพริกสองเม็ดเลยนะ
อ่า
แค่นี้ญี่ปุ่นก็เป่าปากแล้วเปล่า เป็น รสชาติเป็นไงหวานมันเค็ม
ไม่รสชาติอะไรทั้งนั้น
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเดินเข้ามาเจอตู้อะไรไม่รู้ก็เลยลองกดดูว่ามันอร่อยไหมนะครับ วันนี้เดินมาเจออันนี้นี่ ของคิริน ของคิรินมันมีรูปสตรอเบอรี่อยู่ด้วย แต่ลักษณะเหมือนโค้ก ก็เลยอยากลอง อ่าชื่อคิรินกัวราน่าลองสั่งกดดู หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเยน น่าจะต้องเป็นโค้กรสสตรอเบอรี่แน่เลย อืม กลิ่นสตรอเบอรี่ เป็นโคล่ากลิ่นสตรอเบอรี่ แต่ กินแล้วเหมือน <laughs> ได้กินลิโพ กินเหมือนลิโพลิตันดีเลยอ่ะ อืม มันสตรอเบอรี่หรือพีชวะ อ่ะ ไม่เป็นไร แต่ก็อร่อยดีใช้ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเยน ลองได้จ้ะ ไป ได้ คุณยายให้อะไร
เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ วันนี้ตั้งใจจะไปเดินเล่นเรื่อยเปื่อยอยู่ใน Tokyo ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษ ตอนออกจากที่พักก็เจอกับคุณยายคนหนึ่งนะครับผมคุณยายคนนี้แกน่ารักใจดีมากๆเลย เห็นเจ๊เป็กเป็นเด็กแกก็ ดึงกระดาษพับนะครับผมที่แกพับเตรียมไว้น่าจะเตรียมไว้สำหรับแจกเด็กหรือว่าเอ่อเจอคนทั่วๆไปอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งกระดาษพับเนี่ยมันจะเป็นกระดาษที่พับแล้วเวลาเราเอามือดึงจะเป็นเหมือนรูปปากกำลังขยับขยับได้นะครับ อันนี้น่ารักมากๆเลย คุณยายก็ดูใจดีมากๆเลยนะครับผมเจเป็กก็เล่น อย่างเพลิดเพลินครับ และนี่คือรายการแวะต่อรถไฟแล้วเจอตู้ก็เลยลองกดกินมั่วๆนะครับ วันนี้ไอ้คนถ่ายเขาอยากกินอันนี้ อยากลองกินอันนี้ เรามาลองดูกันว่ามันจะรสชาติเป็นอย่างไร ครับ ใส่แบงค์หนึ่งพันเยนเข้าไป
ยังไงมันไม่ล็อก กดด้วยศอก
เจ็บเอกคิว
ฮะ อ่าเอาเงินขึ้นไปคนถ่าย
ให้เจ็บเอกได้ไหมได้ไหมได้ไหม
มันอืม มันมีส้มสอะไรนะสับปะรดแอปเปิ้ลพีชกล้วยรวมกัน
อืม
อ่ะรสชาติเป็นไง
โ
ชิม
ให้เจเป็ดชิม
น
พี่เป็กชิม พี่เป็กชิมเหรอ
ไม่ชิมไม่ชิม กินก่อน
อุ้ย ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเหมือนพันธุ์แต่มันมันเป็นพันธุ์ผสมกล้วยอ่ะงั้นอ่ะ ดีนะ feel สดชื่นสดชื่นหน่อย เท่าไหร่นะร้อยห้าสิบเยน
เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ก่อนเกิดเหตุการณ์โควิด สิบเก้า พื้นที่ตรงหน้าสถานี Tokyo ก็ยังปิดปรับปรุงทั้งหมดเลย ทำให้เราก็ไม่ได้เห็นพื้นที่ที่แท้จริงนะครับ แต่ปีนี้ สถานีหรือพื้นที่ตรงนี้นั้นปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ก็เผยเห็นตัวอาคารที่สวยงามเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเรามาช่วงเย็นๆเนี่ยบรรยากาศก็จะดีมากเลย ก็จะมีครอบครัวมีวัยรุ่นมาเดินทำกิจกรรมมาเดินชิลๆกันในบรรยากาศแดดร่มลมตกแบบนี้นะครับผมพื้นที่ก็สะอาดสะอ้านมากๆเลย เป็นอีกหนึ่งที่ที่แนะนำสำหรับครอบครัวที่จะมาเดินเล่นกันกลางเมือง Tokyo แบบนี้ครับ